ก็เป็นช่วงท้ายสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ท่านก็จะมาสรุปทั้งหมดในวันนี้ให้เราฟังพร้อมทั้ง ส่งอัปเดตข้อมูลใหม่ๆของระบบด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมทั้ง ท่านก็จะคอยดูแลพวกเรานะคะ อยากให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้อยู่ดีกินดีสานต่อคุณบุญชัยลิ่มอติกูลนะคะ วันนี้นะคะก็ขอเสียงส่งขอส่งพลังนะคะ ทั้งพลังแรงพลังใจนะคะปรบมือเสียงดัง <laughs> นะคะต้อนรับให้กับผู้นำ ระดับสูงของเรานะคะค่ะ President ชรินทรวัฒน์ ฤกษ์อภิบาลวงศ์หรือโค้ชโอของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ผู้นำสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณโค้ชแพตตี้สุดสวยนะครับปรบมือดังๆนะครับ ได้ยินมาถึงที่นี่เลย ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ นะเป็นวันสบายๆ คงเป็นวันหยุดราชการ แล้วก็เป็นวันหยุดของ คนที่ทำงานประจำหลายๆคนวันนี้ก็คงจะหยุดอยู่บ้านนะครับ
อะหลุดไปเหรอ สายหลุดเหรอคะโค้ชคะโค้ชหายไปไหน โค้ชหาย ฮะหลุดโค้ชโอไปไหนเอ่ย สัญญาณท่านหลุดไปแน่เลย ใช่ไหมเอ่ย สัญญาณหายไป <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลทุกท่านได้ยินไหมคะ สัญญาณใครหลุด เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นสัญญาณโค้ดหลุดไปนะคะ หลุดไปแล้วใช่ใช่เงียบเลยค่ะ <laughs> ยังว่าอยู่นะคะ เพราะว่าเงียบกริบอ๋อโอเค แสดงว่าท่านอาจจะออกไปนอกบ้านแล้วกำลังจะเข้ามาเป็นช่วงเปลี่ยนสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ที่จะปรับเข้ามาเดี๋ยวนะคะ ค่ะ
ขออนุญาตโค้ชแพตตี้ฮะไม่ใช่ฮะของผมก็เป็นฮะหลุดออกไปเฉยๆเลยครับ
อ๋อเหรอคะ อ้าว เป็นยังไงเนาะแสดงว่าแล้วโค้ชท่านรู้ไหมล่ะเนี่ยท่านสนองค่ะ <laughs> ค่ะ ท่าน เอ๊ะแล้วหลุดออกไปได้ไงนะคะกำลังเดี๋ยวเปิดเพลงเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอเคค่ะ
โทรบอกเลยครับ โทรบอก
ขอ
ตกน้ำ
โทษ ครับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ สายหลุดไป นะบังเอิญว่าสัญญาณระหว่างสัญญาณ Wi-Fi กับสัญญาณโทรศัพท์ตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าอยู่ ตรงบริเวณหน้าบ้านเนี่ย มันจะตัดเป็นสัญญาณแล้วมันก็จะงงๆบางทีมันก็หลุดไปแบบนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าคงเป็นวันที่หลายๆคนหยุดอยู่กับบ้านนะครับ คอย ที่จะเข้ามาประชุมหรือว่า กำลังทำภารกิจอะไรส่วนตัวกันอยู่ นะครับ วันนี้คงได้ฟัง เรื่องราวดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าดีๆนะครับ เรื่องราวของ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่อยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับพยายามทำทุกอย่างที่จะสร้าง ชีวิตอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับคงได้ยินเรื่องราวจากคุณแพรวไปแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับสินค้าดีๆก็ตามเจตนารมณ์ ของ คุณบุญชัยลิ่มปฏิบูลนะฮะอยากจะสร้างแพลตฟอร์มดีๆอยากจะนำธุรกิจดีๆนะครับนำสินค้าที่ดีและมีคุณภาพนะครับที่ ทุกคนต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะครับสบู่ที่เราได้ เห็นใช้แล้วก็เห็นผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใช้กับ ในส่วนไหนของร่างกายก็แล้วแต่นะครับสามารถทำให้เรานะครับ มีผลลัพธ์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับนำไปสร้างธุรกิจสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพวกเราได้นะครับวันนี้ผมอยากจะ นำ เรียกว่า สิ่งที่ผมได้รับจากคุณบุญชัยมาตลอดนะครับ เกือบระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะครับสักครู่นะครับ เกือบระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะครับที่ผมมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นเข้าประชุมหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับทางคุณบุญชัยเนี่ย ครับสิ่งหนึ่งอยากจะสื่อให้กับทุกท่านได้รับทราบตรงนี้นะครับว่า ด้วยความ ที่คุณบุญชัยเนี่ยท่านเองนะครับท่านตั้งใจแล้วก็อยากจะสร้างธุรกิจดีๆให้กับประชาชนคนไทยได้มีอาชีพได้มีงานทำนะครับได้มีสิ่งดีๆเนี่ยนะครับได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะครับท่านผมจะบอกได้เลยครับว่า ตั้งแต่ผม ได้ทำงานไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ บริษัทก็ดีในรูปแบบของที่ผมเคย รับราชการมาก็ดีหรือว่าผมได้ทำธุรกิจ ขายนะครับที่ผ่านมา ตรงนี้อยากจะบอกว่า คุณบุญชัยเนี่ย ผมสัมผัสจากหัวจิตหัวใจของท่านเนี่ย นะครับท่านมีความจริงใจแล้วก็พยายามนำประสบการณ์นะครับนำเรื่องราวดีๆเนี่ยนะครับที่ท่านเคยได้รับได้ผ่านมานะ เอา ประสบการณ์ตรงนั้นนะครับมาทำเป็นแนวคิด ในการสร้างธุรกิจซึ่งเราจะเรียกได้ว่าเราเป็น แพลตฟอร์มรายแรก ของ ประเทศไทยก็ว่าได้ นะครับที่ใช้ เรียกว่าเป็นแนวคิดของ Ecosystem นะครับนำสินค้าแล้วก็บริการนะครับที่เราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยนำขึ้นมาแพลตฟอร์มแล้วก็พยายามจะนำค่าการตลาดนะครับที่ตอนนี้เม็ดเงินที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะครับ หลายพันล้านบาทนะที่ มันไหลออกนอกประเทศเราไปนะครับที่เวลาเราจ่ายเงินซื้อสินค้าหรือจ่ายเงินในการใช้บริการต่างๆนะครับ จะเป็นการซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ก็ดีจะเป็นการซื้อสินค้าผ่านช่องทางแพลตฟอร์มก็ดีนะครับเงินที่เราจ่ายออกไปนะครับแน่นอนเราได้สินค้ามามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับทุกคนไม่ได้ทำผิดอะไรแต่นะครับเงินที่เราจ่ายออกไปนะครับมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับเงินเหล่านี้มันถูกไหลออกนอกประเทศนะครับนี่คือเจตนารมณ์ของคุณบุญชัยอยากจะดึงค่าเม็ดเงินค่าโฆษณาต่างๆตรงนั้นนะครับกลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยแล้วด้วยความจริงใจของท่านนะครับด้วยความทุ่มเทของท่านท่านไม่ได้มีแค่เงินในการสร้างธุรกิจอย่างเดียวนะครับท่านมีใจนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านมีใจ ท่านมีใจที่นะครับ เอาทั้งใจเอาทั้งเวลาเนี่ยนะครับมาทุ่มกับMOOMALLแล้วก็มาทุ่มแบบ 100% เลยนะครับตอนนี้ท่านไม่ได้ทำธุรกิจอื่นเลยนะครับธุรกิจอื่นๆที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองการพิมพ์กินไปนะครับนิคมอุตสาหกรรมเวลโก แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เป็นรังนกแบรนด์ของบ้านเราเนี่ยที่เอาไปจำหน่ายที่ประเทศจีนที่มียอดธุรกิจนะครับปีหนึ่งมากกว่า100ล้านบาทเนี่ยท่านก็ให้ผู้บริหารนะครับจ้างผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยไปบริหารงานเพราะธุรกิจเหล่านั้นนะครับมันอยู่ตัวไปหมดแล้วนะครับมันสามารถทำกำไรด้วยตัวของมันเอง นะครับท่านก็เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมาทุ่มเทนะครับเวลาถ้าใครมีโอกาสได้ไปที่บริษัทนะครับ สักครู่นะครับ ถ้าหากว่าใครที่มีโอกาสได้ไปที่บริษัทหรือว่าได้มีโอกาสได้เห็นคุณบุญชัยทำงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้เห็นแล้วก็ผมได้มีความเชื่อมั่นอย่างมากเพราะว่า ทุกครั้งเนี่ยผมไปที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ช่วงที่เราจะเปิดดำเนินการนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมต้องไป ทำรายชื่อนะครับแล้วก็ต้องไปคีย์ข้อมูลเนี่ยนะครับที่จะนำรุ่นไพโอเนียเนี่ยขึ้นผัง ในวันที่ 16 เมษายนเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก่อนล่วงหน้าเนี่ย2 สัปดาห์นะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับคุณบุญชัยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือความตั้งใจอย่างมากนะครับแล้วก็ผมจะไปตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่ามันรายชื่อเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ สิ่งที่ผมเห็นคนแรกเลยนะครับก็คือตัวคุณบุญชัยนะครับจะนั่งทำงานแล้วตอนนั้นที่เราทำเนี่ยมันติดช่วงเคอร์ฟิวนะครับเราต้องกลับบ้าน ออกจากออฟฟิศเนี่ย2 ทุ่มเพื่อให้มาถึงบ้านน่ะ3 ทุ่มนะครับ คุณบุญชัยเนี่ยจะอยู่กับเราจะอยู่กับทุกๆคนนะครับจน พวกเราเนี่ยกลับบ้านแล้วท่านจะกลับเป็นคนสุดท้ายนะครับบางวันเนี่ยนะครับซื้อข้าวนะครับซื้อข้าวกล่องมาให้พวกเรากินเนี่ยเรากินข้าวกล่องกันนะครับตอนที่เราทำนะครับเราก็กินกันแบบง่ายๆท่านก็กินกับเรานะครับแล้วเวลาเรากินเสร็จนะครับทุกคนก็ต่างเร่งทำงานกันนะครับเชื่อไหมครับว่าการกินมันก็ต้องมีขยะถูกไหม นะครับท่านไม่ใช้ใครเลยนะครับท่านไปหยิบถุงขยะ แล้วก็นำขยะเนี่ยเก็บใส่ถุงแล้วก็เดินไปทิ้งด้วยตัวของท่านเองเนี่ยครับนี่คือ ความใส่ใจแล้วก็การทุ่มเทนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับเวลาผมไปออฟฟิศนะครับผมก็จะเจอนะครับผมก็จะเจอคุณบุญชัยตลอดนะครับแล้ว บางครั้งเนี่ยผมนั่งทำงานอยู่ออฟฟิศเนี่ยนะครับ จนถึงเย็นเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นคือผมจะเห็นคุณบุญชัยเนี่ยในช่วงเที่ยงหรือบ่ายนะครับจะกินข้าวเลทตลอดนะครับหรือบางที ช่วงบ่ายเนี่ยจะออกไปข้างนอกนะครับผมก็มีโอกาสว่าผมก็ถามว่า คุณบุญชัยจะไปไหนครับท่านก็บอกว่าเดี๋ยวไปติดต่องานข้างนอกนั่นคือท่านกำลังไปดิวผู้ประกอบการนะครับไปดิว ไปติดต่อนะครับผู้ประกอบการหรือบริการรายใหญ่ๆตรงนี้นะครับที่จะเข้ามานะครับ พอออกไปแล้วประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงก็กลับเข้ามานะครับแล้วก็จะมานั่งทำงานอยู่แบบเนี้ยนะครับเป็นภาพที่ผมเห็นการทำงานแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลาที่ผม ได้เข้าไปออฟฟิศนะครับมีช่วงนี้แหละครับที่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงการติดต่อ เผชิญหน้ากันอยู่ในกรุงเทพนะครับนะก็ใช้ ห้องไลน์นะครับในการประชุมไลน์แล้วก็ประชุมผ่าน conference กันนะครับแต่ก็คุยกันทุกวัน นะครับตอนนี้นะครับทางคุณเนี่ยได้มาโฟกัสนะครับที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยหนึ่งในนั้นก็คือ จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการรับรายได้นะครับให้เราสามารถรับรายได้นะครับได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนจะมากขึ้นกว่าเดิมแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมา training ให้อีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าพูดตอนนี้คงไม่มีเวลานะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอีกอันนึงนะครับ จะมีข่าวดีมากๆก็คือ การสแกนของร้านค้านะครับ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยคือ user เนี่ยเวลาไปจ่ายเงินนะครับหรือไปสแกนจากร้านค้าเนี่ยนะครับจะสามารถจ่ายเงินได้ง่ายขึ้นนะครับจะสามารถจ่ายเงินได้ง่ายขึ้นโดยการที่เพียงแค่ เอาเบอร์โทรศัพท์ให้กับร้านแล้วร้านเป็นคนนะครับสร้างนะครับคูปองหรือ voucher ขึ้นมาแล้วก็เอา voucher เนี่ย ให้ลูกค้าเนี่ยไปที่แอปธนาคารแล้วจ่ายเงินแค่นั้นจบเลยนะครับระบบมันก็จะรับรู้เลยครับว่า ลูกค้าคนนั้นน่ะกลายเป็นลูกค้าของร้านค้าไปโดยปริยายแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่ดีลร้านไว้เยอะๆนะครับหลังจากที่ระบบสแกนเนี้ยออกมาแล้วนะครับทุกท่านสามารถไปติดตามไปแนะนำหรือไป follow นะครับไป training นะครับวิธีการให้กับร้านค้าเมื่อท่าน training ให้กับร้านค้าได้นะครับนั่นหมายถึงว่าร้านค้าจะสามารถเก็บลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้น เมื่อเก็บลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นมีการใช้จ่ายผ่านแอปเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายถึงคะแนนหรือ MP ที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้านค้าร้านนั้นหนึ่งแหละร้านค้าเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเขา มีคะแนนเพิ่มมากขึ้นเขามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาก็จะสะสมลูกค้าเพิ่มมากขึ้นตรงเนี้ยนะครับ ตัวเราเป็นคนแนะนำร้านค้านะครับมันมีคะแนนเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับรายได้เรามาจาก MP ถูกไหมครับเมื่อ MP เพิ่มมากขึ้นรายได้ของทุกคนเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยนะครับพัฒนา ต่อไปพัฒนานะครับจากที่ผ่านมานะครับอย่างไม่หยุดยั้งเลยไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับวันนี้คุณบุญชัยเคยพูดนะครับเมื่อประมาณสัก4 เดือนที่แล้วพูดในงานFounder Club นะคุณบุญชัยบอกว่าวันนี้ถ้าใครบอกว่ารอมูมอพร้อม แล้วค่อยทำ คุณจะไม่มีวันได้ทำมูมอเลยเพราะว่ามูมอนะครับ เราจะมีความพร้อมไปตลอดนะครับเราจะมีการพัฒนาพัฒนาพัฒนาแล้วก็พัฒนาไปตลอดนะครับ วันแรกที่ผมรู้จักกับมูมอ ไม่มีเครื่องมือใดๆให้ผมเห็นทั้งสิ้นไม่มีแอปให้ผมเห็นเลยนะครับผมนึกภาพหน้าตารูปแบบของแอปไม่ออกเลยเพราะตัวผมเอง Lazada Shopee หรือออนไลน์ต่างๆผมไม่เคยซื้อครับก่อนหน้าที่ผมจะมาทำมูมอผมอยู่ในบริษัทเครือข่ายที่เป็นลักษณะทำออฟไลน์แบบ 100% นะครับผมไม่รู้จักเลยว่าผม Lazada เนี่ยไม่ได้กินเงินผมหรอกเพราะผมไม่เคยเข้าไปช้อปปิ้ง นะครับผมก็ซื้อของนะครับ ถ้าเป็นของใช้ทั่วไปนะครับผมก็ซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะครับเซเว่นบิ๊กซีโลตัสอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ต้องดูแลสุขภาพอะไรที่บริษัทที่ผมทำอยู่มีผมก็ต้องซื้อบริษัทนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมูมอ อยู่ในยุคนะครับที่อยู่ในยุคของการพัฒนา สตาร์ทอัพนะครับคำว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันไม่มีความพร้อมตั้งแต่วันแรกหรอกครับ นะครับทำทั้งที่ไม่พร้อมนี่แหละครับมันจะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ สุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากไว้นะครับถ้าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จนะครับ3อย่างที่ต้องมีนะครับคือ1นะครับ1นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ คือเลิกบ่นได้ไหม คือ เลิกบ่นนะครับเลิกบ่น นะครับบ่นให้ ลูกบ่นให้แฟนบ่นให้เพื่อนบ่นคือเลิกบ่นทุกอย่างเลยครับ นะครับ แล้วนะครับ เวลามันเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเราเราไม่ต้องไปโทษคนอื่นครับ คือเขาเรียกว่า เลิกโทษคนอื่น นะครับ ให้กลับมามองดูว่าเราทำในสิ่งนั้นน่ะเต็มที่หรือยังเราทำในสิ่งนั้นน่ะดีหรือยัง นะครับการทำงานทุกอย่างนะครับมันมีปัญหาและอุปสรรคทุกๆอย่างนะครับมันไม่มีปัญหา นะครับไม่มีปัญหาก็คือคนไม่ทำงานนะครับ ผมทำงานผมมีประสบการณ์มา20 กว่าปีไม่ว่าจะเป็นการทำงานเอกชนการทำงานรับราชการ นะครับผมบอกได้เลยครับทุกอย่างมันมีปัญหาหมดแหละ เพราะฉะนั้นเราจะก้าวข้ามปัญหานั้นมันไปได้ด้วยสติปัญญาของเรานะครับเราอย่าให้ปัญหาเนี่ยมันมาอยู่เหนือปัญญาของเรานะครับเราต้องเอาปัญญาเนี่ยให้มันอยู่เหนือปัญหาเพราะฉะนั้นไม่ต้องโทษครับไม่ต้องโทษใครเลยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นชีวิตของเรานะครับเรารับผิดชอบชีวิตเราเนี่ย 100% นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ นะครับ แล้วหันกลับมาลงมือทำนะครับวันนี้MOOMALLมีห้องเรียนรู้นะครับมีโค้ชมีพี่เลี้ยงให้กับเรานะครับเราเข้ามาทำธุรกิจเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเราไม่ได้โดดเดี่ยวไม่เหมือนเราไปทำธุรกิจส่วนตัวต้องคิดเองต้องทำเองต้องควบคุมเองต้องทำสารพัดอย่างนะครับแต่ที่นี่MOOMALLนะครับเรามีคนนะครับที่มีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการทำออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นการสอนเรื่องของ ช่องทางออนไลน์ต่างๆตรงนี้เรามีให้หมดทุกอย่างนะครับวันนี้อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ว่านะครับเรานี่แหละครับก็คือคนที่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เพียงแค่เรานะครับตัดสินใจนะครับตัดสินใจว่าเราอยากประสบความสำเร็จเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับMOOMALLจะเติบโตยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับด้วยความรักและก็สามัคคีจากพวกเราทุกๆคนนะครับฝากทิ้งท้ายไว้นะครับรักสามัคคีกันนะครับเราจะเติบโตและสร้างความสำเร็จ และยิ่งใหญ่ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับขอขึ้นไมค์ให้กับโค้ชแพตตี้ครับ
สวัสดีครับโค้ชโอครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะค่ะค่ะใครเอ่ย
ขออนุญาตครับ
ใครเอ่ย
อัธรพลหรือคุณใหญ่การดีครับ เมื่อกี้นี่เห็นโค้ชโอบอกว่าจะให้
ค่ะ
คำนิยาม3 ข้อ แต่ให้เห็นให้ไปข้อเดียวเองให้เลิกบ่นแล้วอีก2 ข้ออะไรครับ
ใจไงครับ
อ่ะสองข้อให้รักกัน <laughs> เรื่องอะไรนะ
ตัดสินใจประสบความสำเร็จนะครับ
ตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วก็ให้รักกัน
ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะโค้ชโอ้โหได้พลังเต็มเปี่ยมนะคะค่ะขอให้ทุกท่านนะคะ ส่งหัวใจรัวๆให้กับโค้ชของเราด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าท่านก็จะได้ คุยได้พูดได้คุยกับ คุณบุญชัยนะคะตลอดเลยนะคะตั้งแต่เริ่มแรกขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้าวันนี้นะคะทุกๆคนนะคะคิดว่าอันนี้ก็ปัญหาอันนี้ก็ปัญหามันจะไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ห้ามเลยคือห้ามบ่นห้ามพูดห้ามเหนื่อยนะคะเราจะไม่โฟกัสปัญหาเราจะโฟกัสแต่เป้าหมายความสำเร็จ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่สละเวลาของท่านนะคะดีๆมาฟังสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะขอให้ทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพให้ดีค่ะแล้วก็ ตั้งเป้าหมายของเราทำให้ถึงเป้าหมายจะได้ไปใช้ชีวิตกันนะคะท่องเที่ยวกันให้มีความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานนะคะแต่ทุกวันนี้แพตตี้เองก็อยากจะฝากทุกคนว่าเริ่มต้นจากการทำเนี่ยคือความเบิกบานสนุกสนานมันจะทำให้สติปัญญาของเรานะคะคิดอะไรก็ สำเร็จง่ายๆดึงดูดจากคนดีๆเข้ามาทำอะไรก็แบบไม่มีติดไม่มีขัดนะคะค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีตื่นหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้รับเงินหลายล้านเลยทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่ออกกดไม่ได้ก็กดออกข้างบนเลยนะคะสีแดงนะคะค้างคืนปรับ500นะคะชั่วคราว250ค่ะ สวัสดีค่ะโอเคนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ้ากันแล้วบ้าแล้วรวย <laughs> จ้ะ นะคะเราต้องบ้าแล้วรวยนะคะแต่รวยแล้วไม่บ้านะคะ แต่บ้ารวยนะคะไม่ได้บ้าอย่างอื่น ขอบคุณมากค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะผู้นำทุกท่าน